คุณที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ อาจจะเริ่มรู้สึกว่าช่วงนี้ตัวเองขาอ่อนแรงลง ลุกจากเก้าอี้ลำบากขึ้น หรือรู้สึกเหนื่อยง่ายกว่าเมื่อก่อนมากใช่ไหมครับ อาการเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการแก่ตัวธรรมดาเท่านั้นนะครับ แต่มันคือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนของภาวะที่เรียกว่า กล้ามเนื้อสลาย หรือซาโคพีเนียครับ ภาวะกล้ามเนื้อสลายไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เลยนะครับ แต่มันคือภัยเงียบอันดับหนึ่งที่คุกคามคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุครับ ความเสี่ยงของกล้ามเนื้อสลาย การสูญเสียมวลกล้ามเนื้อที่สะสมมาตลอดชีวิต จะทำให้คุณผู้สูงวัยมีความเสี่ยงต่อการหกล้มมากขึ้นอย่างก้าวกระโดดครับ การหกล้มเพียงครั้งเดียว สามารถนำไปสู่กระดูกสะโพกหัก การผ่าตัด และการต้องนอนติดเตียงได้เลยนะครับ ซึ่งนั่นหมายถึงการสูญเสียอิสรภาพในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างสิ้นเชิงครับ นอกจากนี้การที่มวลกล้ามเนื้อลดลง ยังส่งผลกระทบต่อระบบเผาผลาญทำให้ร่างกายดื้อต่ออินซูลิน และเสี่ยงต่อโรคเบาหวานมากขึ้นอีกด้วยครับ นี่คือวงจรของการเสื่อมโทรมที่เราทุกคนต้องหยุดมันให้ได้ครับ สาเหตุหลักที่สำคัญ Anabolic Resistance คุณอาจจะคิดว่าตัวเองก็ทานอาหารครบ สาม มื้อ และมีโปรตีนอยู่ในอาหารพอสมควรแล้วนี่นา แล้วทำไมกล้ามเนื้อยังหายไปอยู่ล่ะ คำตอบอยู่ที่ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Anabolic Resistance ครับ คุณต้องทำความเข้าใจว่า เมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยสูงอายุ ร่างกายของเราจะตอบสนองต่อสัญญาณการสร้างกล้ามเนื้อที่ได้รับจากโปรตีนได้ลดลงอย่างมากครับ แม้คุณจะทานโปรตีนในปริมาณเท่าเดิมกับตอนที่คุณอายุ สามสิบ ปี แต่ร่างกายของคุณกลับไม่สามารถนำโปรตีนนั้นไปกระตุ้นการสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่าเดิมครับ ความต้องการโปรตีนที่แตกต่าง ด้วยเหตุผลของ Anabolic Resistance นี่เองครับ ที่ทำให้นักโภชนาการและนักวิทยาศาสตร์การกีฬาต่างเห็นพ้องต้องกันว่า ผู้สูงอายุต้องการโปรตีนมากกว่าวัยหนุ่มสาวครับ หากวัยหนุ่มสาวอาจจะต้องการเพียง ศูนย์จุดแปด กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวัน แต่ผู้สูงอายุที่ต้องการรักษามวลกล้ามเนื้อ หรือกำลังฟื้นฟูหลังการเจ็บป่วย อาจจะต้องการถึง หนึ่งจุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสอง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวันเลยทีเดียวครับ การทานโปรตีนไม่ถึงปริมาณที่เหมาะสมกับวัย คือความผิดพลาดยิ่งใหญ่ที่เร่งให้กล้ามเนื้อสลาย สารอาหารหลัก ลูซีนคือกุญแจสำคัญ โปรตีนไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการกระตุ้นให้ร่างกายเข้าสู่โหมดการสร้างกล้ามเนื้ออย่างแท้จริง คือกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่เรียกว่าลูซีนครับ ลูซีนทำหน้าที่เหมือนสวิตช์เปิดกระบวนการสร้างกล้ามเนื้อหรือ mTOR pathway การที่เราจะแก้ไขภาวะ anabolic resistance ได้นั้น เราไม่เพียงแต่ต้องทานโปรตีนในปริมาณที่สูงขึ้นเท่านั้น แต่ต้องทานโปรตีนที่มีลูซีนเข้มข้นให้ถึงเกณฑ์ anabolic threshold หรือจุดที่เพียงพอต่อการกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อในแต่ละมื้ออาหารด้วยครับ ในคลิปนี้เราจึงได้รวบรวม สาม เทคนิคการทานโปรตีนที่เป็นหัวใจสำคัญในการต่อสู้กับภาวะกล้ามเนื้อสลายในวัยสูงอายุครับ เป็นเทคนิคที่ออกแบบมาเพื่อแก้ไขภาวะ anabolic resistance โดยเฉพาะ และเพื่อให้คุณได้รับลูซีนในปริมาณที่ถูกต้องในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดครับ เราจะเน้นไปที่การเพิ่มปริมาณโปรตีนในมื้อหลัก การกระจายโปรตีนให้ทั่วถึงตลอดวัน และการใช้สารอาหารเสริมที่ช่วยส่งเสริมการทำงานของกล้ามเนื้อครับ ถ้าคุณพร้อมที่จะนำความรู้นี้ไปใช้เพื่อหยุดการสูญเสียกล้ามเนื้อ กลับมามีขาที่แข็งแรง และกลับมามีคุณภาพชีวิตที่เป็นอิสระอีกครั้งแล้วเนี่ย ผมขอให้คุณอยู่ฟังต่อให้จบคลิปนี้เลยนะครับ และถ้าคุณคิดว่าความรู้นี้มีประโยชน์ต่อการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุทุกคนเนี่ย ผมขอรบกวน สาม อย่างนี้เลยครับ ช่วยกดไลค์คลิปนี้ไว้เลยนะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าคุณจะให้ความสำคัญกับการดูแลมวลกล้ามเนื้ออย่างถูกต้อง กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการชวนคุย และข้อมูลดีๆในบทต่อไป ที่เราจะเปิดเผยเทคนิคแรก ในการเพิ่มปริมาณโปรตีนให้ถึงเกณฑ์กระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อ และที่สำคัญที่สุด ช่วยกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้คุณผู้สูงอายุทุกคนได้รู้ว่า การขาอ่อนแรงไม่ใช่เรื่องที่ต้องยอมจำนนครับ เมื่อเราเข้าใจถึงกลไกของกล้ามเนื้อสลายแล้ว ในบทต่อไปเราจะมาเริ่มต้นกันที่เทคนิคที่ หนึ่ง ในการเพิ่มปริมาณโปรตีนในมื้อหลักกันนะครับ
เมื่อกี้เราได้พูดถึงภัยเงียบของภาวะกล้ามเนื้อสลาย และได้ทำความเข้าใจถึง anabolic resistance ที่ทำให้ร่างกายผู้สูงวัยไม่ตอบสนองต่อโปรตีนเท่าเดิมไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะแก้ไขภาวะนี้ได้อย่างไรครับ เทคนิคที่ หนึ่ง คือหัวใจสำคัญของการกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อในผู้สูงอายุ นั่นก็คือการเพิ่มปริมาณโปรตีนในมื้ออาหารหลัก ให้ถึงเกณฑ์ที่เหมาะสมในแต่ละครั้งที่ทานครับ ความเข้าใจผิดที่ต้องแก้ไข ความผิดพลาดที่พบบ่อยที่สุดของผู้สูงอายุ คือการทานโปรตีนแบบแบ่งๆ หรือทานเพียงเล็กน้อยในแต่ละมื้อ เช่นการทานโจ๊กข้าวขาวหนึ่งชามเล็กๆ กับหมูสับนิดเดียวในมื้อเช้า การทานเช่นนี้อาจทำให้ได้รับโปรตีนรวมทั้งวันเพียงพอ แต่ในแต่ละมื้อนั้น โปรตีนไม่สูงพอ ที่จะไปกระตุ้นสวิตช์การสร้างกล้ามเนื้อลูซีน ให้ทำงานได้อย่างเต็มที่ครับ เป้าหมายที่ต้องทำให้ถึง anabolic threshold คุณต้องเข้าใจว่าร่างกายของผู้สูงอายุต้องการลูซีน กรดอะมิโนสำคัญในปริมาณที่สูงกว่ามาก เพื่อส่งสัญญาณให้กล้ามเนื้อ เริ่มกระบวนการซ่อมแซมและสร้างใหม่ครับ ปริมาณโปรตีนที่เหมาะสมที่จะไปกระตุ้นสวิตช์นี้ให้เปิดได้อย่างเต็มที่ในแต่ละมื้ออาหารหลัก มื้อเช้า กลางวัน และเย็น ควรอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ กรัม ของโปรตีนคุณภาพสูงต่อมื้อครับ การที่คุณทานโปรตีนไม่ถึง ยี่สิบห้า กรัมต่อมื้อ ก็เหมือนคุณกดสวิตช์แต่ไฟไม่ติดนั่นแหละครับ กล้ามเนื้อก็จะยังคงสลายอยู่ แหล่งโปรตีนที่สำคัญและมีลูซีนสูง การเลือกแหล่งโปรตีนก็สำคัญไม่แพ้ปริมาณครับ เราควรเลือกโปรตีนที่มีลูซีนสูงและย่อยง่ายครับ เวย์โปรตีน ถือเป็นสุดยอดโปรตีนในการสร้างกล้ามเนื้อในผู้สูงอายุครับ เพราะมีลูซีนสูงที่สุด และเป็นโปรตีนที่ดูดซึมเร็วทำให้กรดอะมิโนเข้าสู่กระแสเลือดได้ทันท่วงที เหมาะอย่างยิ่งสำหรับทานในมื้อเช้า หรือทานทันทีหลังออกกำลังกายครับ ไข่ไก่ ไข่ทั้งฟองเป็นแหล่งโปรตีนที่สมบูรณ์แบบและมีราคาไม่แพงครับ ไข่ สามถึงสี่ ฟองในมื้อเช้า สามารถให้โปรตีนคุณภาพสูงได้ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ กรัม ซึ่งใกล้เคียงกับเกณฑ์ที่ต้องการมากครับ ที่สำคัญคือไข่แดงมีวิตามินและไขมันดีที่ช่วยในการทำงานของกล้ามเนื้ออีกด้วยครับ คุณควรทานเนื้อสัตว์ที่ปรุงสุกแล้วในปริมาณเท่ากับฝ่ามือของคุณเองในทุกมื้อครับ ความผิดพลาดในมื้อเช้าที่ต้องแก้ไขทันที หากคุณเป็นคนที่ชอบทานมื้อเช้าเบาๆ เช่น โจ๊กเปล่า ขนมปังทาแยมหรือกาแฟดำ นี่คือช่วงเวลาที่คุณกำลังปล่อยให้กล้ามเนื้อสลายตัวอย่างรวดเร็วครับ เพราะร่างกายอยู่ในภาวะอดอาหารมาตลอดคืน การได้รับโปรตีนน้อยนิดในมื้อเช้า จะไม่เพียงพอต่อการหยุดยั้งการสลายตัวของกล้ามเนื้อเลยครับ คุณต้องเปลี่ยนมื้อเช้าให้เป็นมื้อโปรตีนสูงทันทีครับ เช่นการทานเวย์โปรตีนปั่นหนึ่งแก้ว หรือไข่คนสามฟอง คู่กับเนื้อปลาเล็กน้อยครับ การปฏิบัติเพื่อวัดผลจริง ลองคำนวณง่ายๆดูนะครับว่า มื้ออาหารปกติของคุณมีโปรตีนถึง ยี่สิบห้า กรัมหรือไม่ ถ้าไม่ถึง นั่นคือสาเหตุว่าทำไมคุณถึงรู้สึกขาอ่อนแรงครับ การที่คุณตั้งใจเพิ่มโปรตีนในมื้ออาหารหลักแต่ละมื้อให้ถึงเกณฑ์นี้ จะเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดให้กับร่างกายว่า ตอนนี้ถึงเวลาสร้างกล้ามเนื้อแล้วครับ ซึ่งเป็นการแก้ปัญหา anabolic resistance ได้อย่างตรงจุดครับ ถ้าคุณพร้อมที่จะนำเทคนิคที่ สอง ซึ่งเป็นเรื่องของการกระจายโปรตีนให้ทั่วถึงตลอดวัน ไปใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการสร้างกล้ามเนื้อให้ได้มากที่สุดแล้วเนี่ย ผมขอความกรุณาช่วยสนับสนุนด้วย สาม อย่างนี้เลยนะครับ ช่วยกดไลค์คลิปนี้ไว้เลยนะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าคุณจะเริ่มปรับมื้อเช้า ให้มีโปรตีนสูง ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ กรัมทันที กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการชวนคุยและข้อมูลดีๆ ในบทต่อไป ที่เราจะสอนการกระจายโปรตีนอย่างชาญฉลาด และที่สำคัญที่สุดช่วยกดแชร์คลิปนี้ออกไป ให้คุณผู้สูงวัยทุกคนได้รู้ว่าการเพิ่มโปรตีนในมื้อหลัก คือวิธีที่ง่ายที่สุดในการหยุดขาอ่อนแรงครับ เมื่อเราได้เรียนรู้วิธีการเพิ่มปริมาณโปรตีนในมื้อหลักแล้ว ในบทต่อไปเราจะมาดูเทคนิคที่ สอง ในการกระจายโปรตีนให้ทั่วถึงตลอดวันนะครับ
เมื่อกี้เราได้พูดถึงเทคนิคที่ หนึ่ง ในการเพิ่มปริมาณโปรตีนต่อมื้อ ให้ถึงเกณฑ์กระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อ หรือ anabolic threshold ไปแล้วนะครับ นั่นคือประมาณ ยี่สิบ ห้าถึงสี่สิบ กรัมต่อมื้อหลักครับ แต่การทานโปรตีนให้ถึงเกณฑ์นี้เพียงอย่างเดียว อาจยังไม่เพียงพอต่อการสร้างกล้ามเนื้อที่แข็งแรงที่สุดในผู้สูงอายุครับ เราต้องนำมาสู่เทคนิคที่ สอง ที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือการกระจายโปรตีนให้ทั่วถึงตลอดวัน หรือ protein pacing ครับ ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับโปรตีนรวมต่อวัน หลายคนเข้าใจว่าขอแค่โปรตีนรวมทั้งวันถึงเป้าหมาย เช่น หกสิบ กรัมก็พอแล้ว ซึ่งในวัยหนุ่มสาวอาจจะทำได้ครับ แต่ในผู้สูงอายุที่เผชิญกับภาวะ anabolic resistance นั้น การทานโปรตีนปริมาณมากกระจุกตัวอยู่ในมื้อเดียว เช่น ทานโปรตีน ห้าสิบ กรัมในมื้อเย็น แล้วทานแค่ ห้า กรัมในมื้อเช้า จะทำให้ร่างกายไม่สามารถนำโปรตีนส่วนเกินนั้นไปสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ร่างกายสามารถใช้โปรตีนในการกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อได้จำกัดในแต่ละช่วงเวลาเท่านั้น ส่วนที่เหลืออาจจะถูกนำไปเปลี่ยนเป็นพลังงานหรือของเสียแทนครับ หลักการ protein pacing หลักการนี้คือการแบ่งปริมาณโปรตีนรวมต่อวันของคุณ ออกเป็น สามถึงสี่ มื้อหลัก โดยให้แต่ละมื้อมีปริมาณโปรตีนที่สูงเท่าๆกันครับ แทนที่จะทานมื้อเย็นหนักสุด แล้วมื้อเช้าเบาสุด เราต้องพยายามทำให้มื้อเช้า มื้อกลางวัน และมื้อเย็น มีโปรตีนประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรัมเท่ากันหมดครับ การทำเช่นนี้จะช่วยให้สวิตช์การสร้างกล้ามเนื้อหรือลูซีน ถูกกระตุ้นอย่างสม่ำเสมอทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมง ซึ่งจะช่วยลดภาวะ anabolic resistance และทำให้กล้ามเนื้อถูกหล่อเลี้ยงด้วยกรดอะมิโนตลอดทั้งวันครับ มื้อที่สำคัญที่สุด มื้อเช้าต้องไม่ขาดโปรตีน ผมต้องเน้นย้ำอีกครั้งว่า มื้อเช้าคือมื้อที่สำคัญที่สุดในการทำ protein pacing ครับ เมื่อคุณตื่นนอน ร่างกายจะอยู่ในภาวะขาดอาหาร หรือ fasting state มาตลอด แปดถึงสิบ ชั่วโมงที่นอนหลับ ซึ่งเป็นช่วงที่กล้ามเนื้อมีการสลายตัวสูงมาก การทานเพียงโจ๊กเปล่าหรือกาแฟหนึ่งแก้ว จะไม่มีสัญญาณโปรตีนที่เพียงพอ ไปหยุดการสลายตัวของกล้ามเนื้อที่กำลังเกิดขึ้นครับ คุณต้องอัดโปรตีนสูง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรัมทันทีในมื้อเช้า เพื่อให้กล้ามเนื้อเข้าสู่โหมด ซ่อมแซม และหยุดการสลายตัวให้เร็วที่สุดครับ นี่คือหัวใจสำคัญของการป้องกันขาอ่อนแรงเลยก็ว่าได้ครับ โปรตีนก่อนนอน The Night Cap อีกช่วงเวลาที่สำคัญที่ไม่ควรมองข้ามคือช่วงก่อนเข้านอนครับ ในขณะที่คุณนอนหลับ กล้ามเนื้อก็จะยังคงมีการสลายตัวอยู่ตลอดเวลาครับ การทานโปรตีนชนิดที่ย่อยช้าก่อนนอน จะช่วยให้กรดอะมิโนค่อยๆ ถูกปล่อยเข้าสู่กระแสเลือดอย่างช้าๆ ตลอดช่วงการนอนหลับ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงครับ แหล่งโปรตีนย่อยช้า โปรตีนที่แนะนำที่สุดคือ เคซีนโปรตีนครับ ซึ่งพบมากในนมวัว หรือโยเกิร์ตกรีกไขมันต่ำครับ การทานโยเกิร์ตกรีกหนึ่งถ้วยเล็กๆ หรือนมหนึ่งแก้วก่อนนอน จะช่วยให้กล้ามเนื้อถูกหล่อเลี้ยง และลดการสลายตัวของกล้ามเนื้อในขณะที่คุณหลับได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยในการทำโปรตีน pacing ผู้สูงวัยส่วนใหญ่มักมีมื้ออาหารที่ไม่สมดุลครับ เช่น มื้อเช้าโปรตีน ห้า กรัม มื้อกลางวัน สิบห้า กรัม และมื้อเย็น สี่สิบ กรัมครับ การกระจุกตัวของโปรตีนในมื้อเย็นจะไม่ได้ประสิทธิภาพในการสร้างกล้ามเนื้อเท่าที่ควร ดังนั้น คุณต้องลองปรับตารางอาหารของคุณ ให้มื้อเช้าและกลางวันมีโปรตีนที่สูงขึ้นอย่างชัดเจนครับ การทำโปรตีน pacing ไม่ได้หมายถึงต้องทานเยอะขึ้นทั้งวันเสมอไปครับ แต่หมายถึงการทานอย่างชาญฉลาดและถูกเวลามากขึ้นครับ ถ้าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้เทคนิคที่ สาม ซึ่งเป็นเรื่องของการใช้สารอาหารเสริมคู่โปรตีน และบทบาทของวิตามินดี ที่ช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรง และลดความเสี่ยงการหกล้มแล้วเนี่ย ผมขอความกรุณาช่วยสนับสนุนด้วย สาม อย่างนี้เลยนะครับ ช่วยกดไลค์คลิปนี้ไว้เลยนะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าคุณจะเริ่มปรับมื้ออาหารให้โปรตีนสูงเท่ากันทุกมื้อตามหลักโปรตีน pacing กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการชวนคุยและข้อมูลดีๆ ในบทต่อไป ที่เราจะพูดถึงตัวช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่ทุกคนมองข้าม และที่สำคัญที่สุดช่วยกดแชร์คลิปนี้ออกไป ให้คุณผู้สูงอายุทุกคนได้รู้ว่าการจัดตารางการทานโปรตีนที่ถูกต้องช่วยหยุดขาอ่อนแรงได้อย่างไรครับ เมื่อเราได้เรียนรู้วิธีการกระจายโปรตีนแล้ว ในบทต่อไป เราจะมาดูเทคนิคที่ สาม ในการใช้สารอาหารเสริม คู่โปรตีน และบทบาทของวิตามินดี ที่ช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรง และลดความเสี่ยงการหกล้มนะครับ เมื่อกี้เราได้พูดถึงเทคนิคที่ หนึ่ง ในการเพิ่มปริมาณโปรตีนให้ถึงเกณฑ์กระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อ และเทคนิคที่ สอง ในการกระจายโปรตีนให้ทั่วถึงตลอดวันไปแล้วนะครับ สองเทคนิคนี้คือพื้นฐานที่สำคัญที่สุดครับ แต่เพื่อให้การสร้างกล้ามเนื้อในวัยสูงอายุเกิดประสิทธิภาพสูงสุดและยั่งยืน เราต้องนำมาสู่เทคนิคที่ สาม ครับ นั่นคือการใช้สารอาหารเสริมที่จำเป็นเข้ามาเป็นตัวช่วย ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายที่ถูกวิธีครับ หลักการเสริมสารอาหาร ไม่ใช่แค่โปรตีนอย่างเดียวนะครับ การที่คุณทานโปรตีนอย่างถูกต้อง แล้วก็เหมือนคุณมีอิฐที่พร้อมจะสร้างบ้านครับ แต่ถ้าคุณไม่มีปูนที่ช่วยยึดอิฐเข้าด้วยกัน หรือไม่มีคนงานที่แข็งแรงพอ บ้านก็จะสร้างไม่เสร็จ หรือพังทลายลงได้ง่ายครับ สารอาหารเสริมบางชนิดทำหน้าที่เหมือนปูน และฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการสร้างกล้ามเนื้อและการทำงานของมันครับ พระเอกตัวจริง วิตามินดี The Hormone Booster คุณอาจจะคิดว่า วิตามินดีมีไว้แค่บำรุงกระดูกเท่านั้นใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว วิตามินดีไม่ใช่วิตามิน แต่คือฮอร์โมนที่สำคัญอย่างยิ่งต่อกล้ามเนื้อครับ การทำงานของกล้ามเนื้อ มีงานวิจัยจำนวนมากที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์โดยตรง ระหว่างระดับวิตามินดีในเลือด กับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และความสามารถในการทรงตัวครับ เมื่อคุณขาดวิตามินดี กล้ามเนื้อของคุณอาจจะอ่อนแอลง การทำงานประสานกันของกล้ามเนื้อก็จะลดลง ซึ่งนั่นเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เสี่ยงต่อการหกล้มมากขึ้นครับ การปฏิบัติที่ถูกต้อง ในผู้สูงอายุส่วนใหญ่มักมีภาวะขาดวิตามินดีโดยไม่รู้ตัวครับ ดังนั้นการปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจระดับวิตามินดีในเลือด และการทานวิตามินดี สาม ในปริมาณที่เหมาะสม ซึ่งมักจะแนะนำสูงถึง หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน ไอ ยู ต่อวัน ขึ้นอยู่กับภาวะขาด จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา และการทรงตัวได้ดีเยี่ยมครับ อย่ามองข้ามการเสริมวิตามินดีนี้เด็ดขาดครับ ตัวช่วยลดการอักเสบ โอเมก้า สาม The Inflammation Fighter เมื่อเราใช้งานกล้ามเนื้อหรือแม้แต่เมื่ออายุมากขึ้น กล้ามเนื้อจะเกิดการอักเสบระดับต่ำอยู่ตลอดเวลา ซึ่งการอักเสบนี้จะไปขัดขวางกระบวนการซ่อมแซมและสร้างกล้ามเนื้อใหม่ครับ ลดการทำลาย กรดไขมันโอเมก้า สาม ที่พบในปลาทะเลน้ำลึก เช่น ปลาแซลมอน ปลาทูน่า หรือในรูปแบบของน้ำมันปลา มีคุณสมบัติในการลดการอักเสบที่ทรงพลังครับ เพิ่มประสิทธิภาพโปรตีน การที่กล้ามเนื้อมีการอักเสบลดลง จะช่วยให้กล้ามเนื้อสามารถตอบสนองต่อสัญญาณของโปรตีน หรือลูซีนที่คุณทานเข้าไปได้ดีขึ้นครับ พูดง่ายๆก็คือโอเมก้า สาม ช่วยปรับสภาพแวดล้อมในกล้ามเนื้อให้เหมาะสมต่อการสร้างกล้ามเนื้อใหม่ครับ บทบาทสำคัญที่สุดคือการออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน resistance training โปรดจำไว้ว่าโปรตีนเป็นเพียงวัตถุดิบครับ แต่สิ่งที่ทำหน้าที่เป็นสัญญาณกระตุ้นที่แท้จริง คือการออกกำลังกายแบบมีแรงต้านครับ กลไกการกระตุ้น
การสร้างกล้ามเนื้อจะไม่เกิดขึ้นหากไม่มีการออกกำลังกายแบบมีแรงต้านครับ การที่คุณยกน้ำหนักเบาๆ การใช้ยางยืด หรือแม้แต่การทำสควอตกับเก้าอี้ จะเป็นการส่งสัญญาณให้กับกล้ามเนื้ออย่างชัดเจนว่า ฉันต้องการความแข็งแรงเพิ่มขึ้น สัญญาณนี้เองที่จะเปิดประตูให้โปรตีนที่คุณทานเข้าไป ถูกนำไปใช้ในการสร้างเส้นใยกล้ามเนื้อใหม่ได้อย่างเต็มที่ครับ ความสัมพันธ์กับโปรตีน งานวิจัยระบุชัดเจนว่า การทานโปรตีนสูงทันที หลังการออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน เช่น เวย์โปรตีน ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ กรัม คือช่วงเวลาที่กล้ามเนื้อตอบสนองต่อโปรตีนได้ดีที่สุดครับ การทำควบคู่กันไปจึงเป็นหนทางเดียวที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างยั่งยืนในวัยสูงอายุครับ โปรดจำไว้ว่า การต่อสู้กับภาวะขาอ่อนแรงและการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อนั้น ไม่สามารถทำได้ด้วยการทานอาหารอย่างเดียว หรือออกกำลังกายอย่างเดียวครับ แต่ต้องใช้ สาม เทคนิคการทานโปรตีนที่ถูกต้อง ร่วมกับการเสริมวิตามินดี และโอเมก้า สาม และที่ขาดไม่ได้ก็คือ การกระตุ้นกล้ามเนื้อด้วยแรงต้านครับ ถ้าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้บทสรุปและแผนปฏิบัติการ สาม ขั้นตอน เพื่อทำให้ความรู้ทั้งหมดนี้กลายเป็นการกระทำที่วัดผลได้จริงแล้วเนี่ย ผมขอความกรุณาช่วยสนับสนุนด้วย สาม อย่างนี้เลยนะครับ ช่วยกดไลค์คลิปนี้ไว้เลยนะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าคุณจะให้ความสำคัญกับการเสริมวิตามินดี และการออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการชวนคุย และข้อมูลดีๆ ในบทสรุปที่เราจะมอบแผนปฏิบัติการที่ชัดเจน และที่สำคัญที่สุด ช่วยกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้คุณผู้สูงวัยทุกคนได้รู้ว่า การใช้โปรตีนและวิตามินดีอย่างชาญฉลาด ช่วยลดความเสี่ยงการหกล้มได้อย่างไรครับ เมื่อเราได้ทั้ง สาม เทคนิคแล้ว ในบทต่อไป เราจะมาสรุปและวางแผนการปฏิบัติ สาม ขั้นตอน เพื่อให้คุณเริ่มต้นได้อย่างมีวินัยครับ
เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการชวนคุยและแชร์ความรู้เกี่ยวกับ สาม เทคนิคการทานโปรตีน ที่จะช่วยให้คุณผู้สูงวัยสามารถสร้างและรักษามวลกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วนะครับ ผมต้องขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งสำหรับความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณที่ได้อยู่ฟังจนจบครับ การที่คุณได้ตระหนักถึงภัยเงียบของภาวะกล้ามเนื้อสลาย และเข้าใจถึงกลไกของ Anabolic Resistance ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการยกระดับคุณภาพชีวิตของคุณครับ เราได้เรียนรู้ว่าการทานโปรตีนในวัยสูงอายุนั้นต้องอาศัยความชาญฉลาด ไม่ใช่แค่ปริมาณรวมทั้งวันเท่านั้นนะครับ แต่ต้องเน้นที่เวลาและปริมาณต่อมื้อครับ เราได้เน้นย้ำถึง สาม เทคนิคหลักที่คุณต้องนำไปใช้ควบคู่กัน เพิ่มปริมาณโปรตีนต่อมื้อหลัก ให้ถึงเกณฑ์กระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ กรัม โดยเน้นโปรตีนที่มีลูซีนสูง กระจายโปรตีนให้ทั่วถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งมื้อเช้าต้องไม่พลาด เพื่อหยุดการสลายตัวของกล้ามเนื้อที่เกิดขึ้นตอนกลางคืน เสริมสารอาหารคู่โปรตีน ไม่ว่าจะเป็นวิตามินดี เพื่อเพิ่มความแข็งแรงและการทรงตัว หรือโอเมก้า สาม เพื่อลดการอักเสบในกล้ามเนื้อ
การที่คุณมีความรู้เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมครับ แต่การทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ต้องมาจากแผนการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมครับ ผมจึงขอสรุปความรู้ทั้งหมดนี้ออกมาเป็นแผนการปฏิบัติ สาม ขั้นตอน ที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ทันที ตั้งแต่วันนี้ เพื่อเปลี่ยนความตั้งใจ ให้กลายเป็นกล้ามเนื้อที่แข็งแรง และขาที่ไม่ยอมอ่อนแรงครับ แผนการปฏิบัติ สาม ขั้นตอน สู่การมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง ขั้นตอนที่ หนึ่ง ประเมินและตั้งเป้าหมายส่วนตัว The Measurement Phase คำนวณเป้าหมาย ให้คุณคำนวณปริมาณโปรตีนที่คุณควรได้รับต่อวันครับ โดยใช้เกณฑ์คร่าวๆ คือ หนึ่งจุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสอง กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม เช่น น้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัม ควรทานโปรตีน หกสิบ ถึง เจ็ดสิบสอง กรัมต่อวัน ประเมินปัจจุบัน ลองบันทึกว่าวันนี้คุณทานอาหารอะไรไปบ้าง แล้วลองคำนวณคร่าวๆ ว่าคุณได้รับโปรตีนเท่าไหร่ในมื้อเช้า มื้อกลางวัน และมื้อเย็น หากมื้อเช้าของคุณมีโปรตีนต่ำกว่า ยี่สิบ กรัม นั่นคือจุดที่คุณต้องรีบแก้ไขทันทีครับ ขั้นตอนที่ สอง ปรับเปลี่ยนมื้อเช้าและสร้างวินัย Protein Pacing The Implementation Phase เปลี่ยนมื้อเช้าทันที เปลี่ยนจากโจ๊กเปล่า หรือขนมปังเบาๆ มาเป็นมื้อโปรตีนสูง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรัมทันทีครับ เช่นเวย์โปรตีน หนึ่ง สกู๊ป หรือไข่ต้ม หรือไข่คน สามถึงสี่ ฟอง คู่กับเนื้อปลา สร้างความสม่ำเสมอ ตั้งเป้าหมายในการทานโปรตีนสูง สาม มื้อหลักที่ปริมาณใกล้เคียงกันทุกวัน เพื่อให้ร่างกายได้รับสัญญาณการสร้างกล้ามเนื้ออย่างต่อเนื่อง เพิ่ม nightcap เพิ่มโยเกิร์ตกรีกไขมันต่ำ หรือนมหนึ่งแก้ว ก่อนนอนเพื่อเป็นโปรตีนย่อยช้าหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อ ขั้นตอนที่ สาม กระตุ้นด้วยแรงต้านและเสริมวิตามินดี The Activation Phase เริ่มออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน คุณไม่จำเป็นต้องไปยิมก็ได้ครับ ให้เริ่มจากการฝึกทำสควอตกับเก้าอี้ หรือการยกขวดน้ำแทนดัมเบล สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ การทำเช่นนี้เป็นการส่งสัญญาณสำคัญให้ร่างกายรู้ว่า คุณยังต้องการกล้ามเนื้ออยู่ครับ ปรึกษาเรื่องวิตามินดี ปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจระดับวิตามินดี และเริ่มเสริม ดี สาม ในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของกล้ามเนื้อ และลดความเสี่ยงการหกล้มครับ โปรดจำไว้ว่า การสร้างกล้ามเนื้อไม่ใช่เรื่องของความเร็ว แต่เป็นเรื่องของความสม่ำเสมอครับ การดูแลตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอ คือความรับผิดชอบที่สำคัญที่สุดที่คุณมีต่อตัวเองครับ การมีขาที่แข็งแรง หมายถึงการมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างเต็มที่เลยครับ ถ้าคุณพร้อมที่จะนำแผนการปฏิบัติ สาม ขั้นตอนนี้ ไปใช้เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน ในการมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง และต่อสู้กับภาวะขาอ่อนแรงแล้วเนี่ย ผมขอรบกวน สาม อย่างนี้เลยครับ ช่วยกดไลค์คลิปนี้ไว้เลยนะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าคุณจะให้คำมั่นสัญญาว่าจะเริ่มต้นแผน สาม ขั้นตอนนี้ทันที กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการชวนคุยและข้อมูลอัปเดตใหม่ในการดูแลสุขภาพจากเรา และที่สำคัญที่สุด ช่วยกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้คุณผู้สูงอายุทุกคน ได้เข้าถึงแผนการปฏิบัติที่ชัดเจน และนำไปใช้ได้จริงนี้ครับ
ขอบคุณอีกครั้ง ขอให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรง มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง และมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะครับ
คุณผู้สูงวัยที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ อาจจะเริ่มรู้สึกว่าช่วงนี้ตัวเองขาอ่อนแรง ลุกจากเก้าอี้ลำบากขึ้น หรือรู้สึกว่าเดินเหินไม่มั่นคงเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมครับ อาการเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการแก่ตัวธรรมดาธรรมดาเท่านั้นนะครับ แต่มันคือสัญญาณอันตรายของภาวะที่เรียกว่ากล้ามเนื้อสลาย sarcopenia ครับ ซึ่งเป็นภัยเงียบที่คุกคามอิสรภาพ และคุณภาพชีวิตของคุณอย่างรุนแรง เพราะมันทำให้คุณเสี่ยงต่อการหกล้ม และบาดเจ็บสูงมากครับ คุณอาจจะทานโปรตีนทุกวัน แต่ทำไมกล้ามเนื้อยังหายไปอยู่ดี คำตอบอยู่ที่ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า anabolic resistance ครับ คือการที่ร่างกายของผู้สูงอายุตอบสนองต่อโปรตีนลดลงทำให้แม้ทานเท่าเดิม กล้ามเนื้อก็สร้างได้น้อยลงครับ การแก้ปัญหาจึงไม่ใช่แค่การทานโปรตีนเยอะๆทั้งวันเท่านั้น แต่ต้องทานอย่างชาญฉลาดและถูกหลักการกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อครับ ในคลิปนี้เราจึงได้รวบรวม สาม เทคนิคการทานโปรตีนที่เป็นหัวใจสำคัญ ในการต่อสู้กับภาวะกล้ามเนื้อสลายครับ เป็นเทคนิคที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยแก้ไขภาวะ anabolic resistance ได้อย่างตรงจุด เราจะเปิดเผยว่าคุณต้องทานโปรตีนให้ถึงปริมาณที่เรียกว่า anabolic threshold ในแต่ละมื้ออย่างไร ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ กรัม และต้องกระจายโปรตีนให้ทั่วถึงตลอดวัน เพื่อไม่ให้กล้ามเนื้อสลายตอนกลางคืนครับ นอกจากนี้เราจะเน้นถึงบทบาทสำคัญของวิตามินดี ซึ่งเป็นเหมือนฮอร์โมนที่ช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรง และชี้ให้เห็นว่าทำไมการทานโปรตีนต้องทำควบคู่ไปกับการออกกำลังกายแบบมีแรงต้านเสมอครับ ถ้าคุณพร้อมที่จะหยุดภาวะขาอ่อนแรง เปลี่ยนความรู้ให้เป็นกล้ามเนื้อที่แข็งแรง และกลับมามีอิสรภาพในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย ผมขอให้คุณอยู่ฟังต่อให้จบคลิปนี้เลยนะครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการ ชวนคุยและแชร์ความรู้เกี่ยวกับ สาม เทคนิคการทานโปรตีน เพื่อสร้างกล้ามเนื้อและป้องกันขาอ่อนแรงในผู้สูงอายุแล้วนะครับ ผมต้องขอขอบคุณจากใจจริงสำหรับความตั้งใจของคุณที่ได้อยู่ฟังจนจบครับ ผมเชื่อว่าการที่คุณมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ถึงหลักการ anabolic resistance และความสำคัญของการได้รับลูซีนที่เพียงพอต่อมื้อ จะเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อของคุณครับ คุณได้เห็นแล้วนะครับว่า การต่อสู้กับภาวะกล้ามเนื้อสลายนั้น ต้องอาศัยกลยุทธ์ที่ชาญฉลาด ไม่ใช่แค่การทำโปรตีนเยอะๆเท่านั้น แต่ต้องเน้นที่การเพิ่มปริมาณโปรตีนต่อมื้อหลัก ให้ถึงเกณฑ์ protein pacing ตลอดทั้งวัน และการใช้ตัวช่วยอย่างวิตามินดี และโอเมก้า สาม ครับ การที่คุณนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ จะเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดให้กับร่างกายว่า คุณยังต้องการกล้ามเนื้อนี้อยู่ ซึ่งเป็นการหยุดยั้งการสลายตัวของกล้ามเนื้ออย่างได้ผลครับ
การมีขาที่แข็งแรง คือการมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตประจำวันครับ การที่คุณสามารถลุกนั่งได้ง่าย เดินเหินได้มั่นคง และลดความเสี่ยงในการหกล้ม นั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการดูแลสุขภาพในวัยสูงอายุครับ ผมขอให้คุณนำแผนปฏิบัติการ สาม ขั้นตอน ที่เราได้มอบให้ไปเริ่มต้นใช้ทันทีนะครับ ความสม่ำเสมอเพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน จะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งครับ ถ้าคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นแผนปฏิบัติการนี้ เพื่อสร้างกล้ามเนื้อที่แข็งแรง และมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตแล้วเนี่ย ผมขอรบกวน สาม อย่างนี้เลยครับ ช่วยกดไลค์คลิปนี้ไว้เลยนะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าคุณจะให้คำมั่นว่าจะเริ่มต้นแผนการสร้างกล้ามเนื้อที่ถูกต้อง กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการชวนคุย และข้อมูลอัปเดตใหม่ๆ ในการดูแลสุขภาพจากเรา และที่สำคัญที่สุด ช่วยกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้คุณผู้สูงวัยทุกคนได้รับรู้ว่า การดูแลกล้ามเนื้ออย่างถูกต้องและชาญฉลาดนั้น สามารถทำได้ครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ ขอให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรง มีขาที่มั่นคง และมีคุณภาพชีวิตที่เปี่ยมสุขในทุกๆวันนะครับ